ดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับรายการ Devil Casting ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟด้วย bukkit นะครับ ที่มันใส่ปลั๊กอินได้ ก่อนอื่นนะคะ dl.bukkit.org/download/craftbukkit นะครับ เดี๋ยวเว็บใส่ไว้ด้านล่างแล้วกัน ก็ ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องดาวน์โหลดนี่ครับ ตัวเปิด bukkit ดาวน์โหลดมาครับ ครับโหลดเสร็จก็เปิดขึ้นมา จากนั้นให้สร้างหนึ่งโฟลเดอร์ครับ สร้างมาแล้ว ก็มันไม่ได้ใช้ก็ตั้งชื่อเลยครับว่า ตั้งชื่ออะไรได้ผมตั้งชื่อ minecraft Devil Server แล้วกัน เข้าไปครับ คลิกขวาตัวไหนได้ว่างๆ New Text Document ตั้งชื่ออะไรนะฮะ เปิดขึ้นมา เอาโค้ดรันใส่โค้ดรันนะครับ จะเป็นของ Windows 7 ทั้งหมดเลยครับ ก็อันนี้จะเป็น 64 บิต จาวา 7 นะโอ้ยเจ็บคอ ไม่ได้ครับช่วงนี้ <coughs> กีฬาสีโดนจับร้องเพลงโอ้ยเจ็บคอมาก อันนี้ก็เป็น อะไรอ่ะ เอ้ยชอบ เป็น Windows 7 เหมือนกันครับ แล้วก็ 32 บิต จาวา 6 นะครับ ก็เอาไป เลือกกันเองครับ ก็ อันนี้ก็ จาวา 6 64 บิตครับ อันนี้ จาวา 7 32 บิตครับ แล้วเครื่องผม 32 บิตครับ ตอนแรกมัน 64 เอาไปทำมาปุ๊บมันกลายเป็น 32 โอเคแล้วเมื่อกี้ไปดัดแปลงอะไรมานิดหน่อย แล้วก่อนละอันนี้อย่าเพิ่งครับพับไว้ก่อน อันนี้ก็ลากไอ้ตัว craftbukkit เนี่ย ตรงนี้ ลากมาครับ จากนั้นทำคลิกขวา rename แล้วลบ ไปครับ ให้มันเหลือที่จุด ที่มันให้เหลือแค่ craftbukkit เนี่ย craftbukkit ขีด 1.4.2 ขีด RO 3 RO.3 ครับ นะครับ เปิด Notepad ขึ้นมาครับ เราจะเห็นว่าโค้ดรันที่ผมให้เป็น RO.1 ครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อมาครับเป็น 3 save เอ้ยอย่าเพิ่ง cancel ไฟล์ครับ save as ตั้งชื่ออะไรก็ได้อะผมตั้งไปหลัง แต่เราตั้งชื่ออะไรเสร็จแล้ว ให้ ต่อท้ายชื่อไปว่า bat dot bat dot แล้วก็ bat bat ข้างคาว ครับโอเคครับ แล้วก็ปิดไป นี่ก็ลบทิ้งได้ จากนั้น เราก็ ดับเบิลคลิกที่ run ครับ แล้วเราก็ปิดไปครับ แต่อันนี้ครับจะเห็นว่ามัน เดี๋ยวผม เห็นว่าทำไมมันมีแค่นี้ run ให้ดูทีเลย นี่ครับ Perhaps a server is already running in that port คือเครื่องผมอะมันเป็นแล้ว มันสามารถรันเซิร์ฟได้ครั้งเดียวครับ ก็ลบทิ้งไป เนี่ยครับพอรันเสร็จแล้ว พอ ดับเบิลคลิกที่ run ครับ แล้วก็ ปิดไปครับ โอเค แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เต็มอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับอย่าไปยุ่งกับมัน มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้แล้วพอเราจะเปิดเซิร์ฟให้เราดับเบิลคลิกที่ run ครับ เอ้า เป็นไรวะ นี่ครับ ครับ ตอนนี้มัน error อยู่ครับมัน error ครับ ตอนนี้ แล้วก็ เนี่ยก็ดับเบิลคลิกที่ run ครับ มันก็จะปุ๊บปุ๊บ มันก็มี ถ้าเราเล่นกันเล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับ เล่นเสร็จแล้วแล้วเราจะ save ไว้ใช่ไหมครับ ก็กดก็พิมพ์ว่า stop ครับ แล้วกด enter ปุ๊บ มันก็จะหยุดแล้วมันก็จะ save ไปอัตโนมัติครับ อีกอย่างคือสร้าง นี่ครับ Notepad ใหม่ขึ้นมาแล้วลาก Server Property นะครับ ใส่เข้าไป ก็มันเป็นการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ครับ Generator Setting ครับ ผมก็ไม่รู้ครับ ก็ Allow Nether ก็คือ ว่าจะเซิร์ฟของเราเนี่ยจะให้มี Nether หรือไม่ จะให้มีจะให้ ไม่ให้มีก็ใส่เป็น false ครับ แต่ผมใส่เป็น true ครับเอาไว้ผจญภัยตามล่าหา สิ่งอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ level name ก็ชื่อโลกของเราจะเอาชื่ออะไร ผมก็ไม่อยากตั้ง และ enable อันนี้ก็ไม่ต้องยุ่งมา allow fly นี่ก็ เนี่ย allow fly คือจะให้ในเซิร์ฟเนี่ย จะให้คนในเซิร์ฟบินหรือไม่ server port อย่ายุ่งนะก็ถ้าจะให้บินอ่ะ ก็ปรับเป็น false แบบผมอ่ะจะ เอ้ยถ้าจะให้บินก็ปรับเป็น true แต่ถ้าไม่ให้บินอ่ะ ก็ปรับเป็น false แบบผมนะ โอ้ เมา อันนี้ครับ level seed นะครับ level seed ก็คือ seed ของมันนะครับ ตอนแรกมันจะมาโล่งๆนี้เลยครับ โล่งๆแต่ผมใส่ไว้ โอ้ยเลย อาจจะเนี่ยครับ อันนี้ Max Build Height ก็คือ มันจะสงสัยครับ อันไหนที่ผมข้ามไม่พูดถึงมันก็คือผมไม่รู้ ครับ Max Build Height นี่ก็คือว่าจะต่อบล็อกสูงขึ้นไปบนอากาศท้องฟ้า สูงได้กี่บล็อกก็คือตอนแรกมันจะให้มาประมาณ156ครับ156ก็ลองแล้ว โอเค156ก็ใช้ได้ครับผมก็เล่น เลยมันมีเพื่อนคนหนึ่งมันบอกมันจะสร้างห่านอะไรก็ไม่รู้ มันบอกสร้าง มันไม่พอมันบอกมันไม่พอมันสูงก็ปรับเป็นอ่ะ300เอ๊ะ256หรือเปล่าตอนแรกน่าจะ2ไม่รู้ว่าปรับให้เพิ่มปรับเพิ่มไปประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะโอ้ก็ไม่พอก็ประชดแม่ง5,000เลย ครับแล้วแล้วก็ spawn NPC spawn NPC เนี่ยครับก็คือ สามารถเสกลุง uncle นะ NPC อ่ะ จากไข่ได้หรือไม่ถ้าถูกก็ได้ แต่ถ้าแล้วหลังจากนั้นมันก็จะไม่มีเกิดมาอีกเลยครับ หลังจากที่เราปรับเป็น false เรียบร้อย มันก็จะไม่มีเกิดแต่ถ้ามีที่มีอยู่แล้วมันก็จะ ปล่อยมา spawn animal คือ ก็คล้ายๆ NPC ครับแต่เปลี่ยนจาก NPC เป็นสัตว์ ก็คือหมูหมา เป็ดเอ้ยเป็ดไม่มีหมูหมาเป็ด วัว น่าจะหมดแล้วนะ แกะนะก็แต่อันไหนที่มัน spawn อยู่แล้วก็ มันก็จะมีของมันก็ hardcore ครับ hardcore ก็คือ hardcore ก็คือ โหมด hardcore ครับใน single player ก็น่าจะเคยเล่นเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันนะ ก็คือถ้าตายทีเดียวก็เกมก็จบ นะครับก็ถ้าจะให้มัน hardcore นะก็ปรับเป็น true แต่ถ้าไม่ให้ก็ปรับเป็น false online mode นะครับแนะนำเลยครับ false false อย่างเดียว คือ online mode เนี่ยมันสำหรับ ID แท้เท่านั้น ถ้าคุณบอกว่าคุณมี ID แท้ก็อาจจะถูกแต่ถ้าเพื่อนคุณไม่มี ID แท้เพื่อนคุณก็เล่นไม่ได้ครับ ก็ปรับเป็น false แล้วเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ PVP ครับปรับ false ได้ครับไม่ให้เราตีกันครับ แต่ผมแนะนำว่าปรับเป็น true เพื่อความ เฮฮา แล้วก็ server name ก็ผมก็ unknown server ไว้ ไม่รู้ไม่ต้องไปรู้ชื่อหรอกเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ก็ เอโน ว่าแล้วมันใช้ไม่ได้ มันจะมีอยู่ครับ command block game mode นี่ก็คือ game mode ในเซิร์ฟนะครับ ว่าจะท่านหนึ่งอันหนึ่งคือเป็น creative 0นี่คือ survival แล้ว max player ผมปรับไว้15คนครับก็เพื่อนไม่ก็ไม่ได้เล่นกันมาก ก็ ฮามาชิแป๊บเดียว5คนก็เต็มแล้ว ใช่ไหม อย่าบอกไม่ใช่ spawn monster ก็เนี่ย spawn monster เหมือนกันเลย แค่เปลี่ยนเป็น monster เท่านั้น อันนี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ครับ ก็แค่นี้ save ไว้ ครับแล้วนี่ plugin ของผม มันเป็น plugin ก็เดี๋ยวแนะนำเบย Blacksmith นี่คือซ่อมของ Anti Creeper แบบ ยังไงอะ ทำให้แบบ creeper พอ creeper ระเบิดปุ๊บบล็อกก็จะไม่หายครับ Cookie Monster นี่คือ ผมเอาไว้เพราะผมลงไอ้นี่ไอ economy แล้วก็ อยู่ไหนวะ อ๋อ shop หายไปแล้ว แล้วก็เอาไว้ซื้อของนะครับ ของเนี่ยของอันนี้ economy ก็เป็น plugin เงินครับ Cookie Monster ก็คือตี monster ละเราจะได้เงินครับ ก็ค่าเงินก็ไม่คงที่ ตี creeper บางครั้งได้3ดอลลาร์ค่ะบางครั้ง1.5 ดอลลาร์ แล้วก็ Tree Assist นี่ก็คือ ตัดสมมติเราตัดต้นไม้ครับเอาขวานตัดใช่ไหมครับขวานเท่านั้นนะผมลองดูแล้วมันไม่ได้ ขวานตัดที่บล็อกล่างสุดมันโค่นทั้งต้นแล้วมันก็พร้อมปลูกอัตโนมัติ Wood Tree นี่คือต้นไม้ทำต้นไม้ด้วยขนแกะหลากสีสันโอ้สวยงาม ลืมอันนี้ Creative Gate คือประตูวาร์ปครับ โอ้ยเจ็บคอ World Edit นี่ก็น่าจะรู้จักนะ ก็ น่าจะมีแค่นี้นะก็ ต้องขอ จบเพียงแค่นี้ครับก็สวัสดีครับ